มาแล้วครับ สวยๆ เช็คร้อยพร้อมใช้กับ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปี หกสี่ นะครับ คันนี้นะครับ รถสวยๆครับ ติดตั้งใบดันใหม่นะครับ จากค่าย นาซา นะครับ อุปกรณ์ได้ด้านหน้าและก็หางนะครับ กับราคาสุดคุ้มนะครับ สภาพสวยๆเลยที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใช้งานน้อยนะครับ เพียง สองพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ทางร้านเราจำหน่ายเป็นเงินสดนะครับ แล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้ สนใจติดต่อสอบถามมานะครับ ที่ ศูนย์เก้าหนึ่ง แปดหกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ สวัสดีครับ จากร้านณัฐแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัด อุดรธานีนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถนะครับสภาพสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นคูโบต้านะครับ รุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ กับอุปกรณ์ที่ได้มากับตัวรถครับ สองชิ้นนะครับ สภาพยางนะครับ ตัวนี้เดิมๆสวยๆเลยครับ สภาพยางอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างน้อยนะครับ อ่ะ มาพร้อมกับชุดท้ายสวยๆครับ งามๆนะครับ เป็นแขนหลังแบบก้ามปูนะครับ โซ่ข้างซ้ายขวานะครับ แขนกลางนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่ะ ใครที่สนใจนะครับ ทางร้านเราขายเป็นเงินสดนะครับ แล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับ เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ตัวนี้เติมน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้นะครับ สวยๆครับ สีสันเก็บให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ อ่ะ กับชั่วโมงการทำงานนะครับ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสาม ชั่วโมงการทำงานนะครับ ถือว่าสภาพคุ้มครับ สวยๆนะครับ คันนี้ใครได้ไปนะครับ พร้อมลุยงาน พร้อมลงงานได้เลยนะครับ พร้อมหัวน็อตนะครับ ไม่ขยับนะครับ เพราะติดตั้งชุดใบดันใหม่เลยนะครับ ตัวนี้เป็นชุดใบดันจากค่ายนาซานะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้นะครับ ให้พี่เบียร์นะครับ เป็นคนทดสอบระบบการทำงานให้กับลูกค้าทุกท่านได้ชมกันนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถเดินทางมาดูรถได้นะครับ จอดอยู่ที่สาขาหลักนะครับ ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ ใกล้ๆกับศูนย์คูโบต้า อำเภอวังสามหมอนะครับ ฟังเสียงเครื่องครับ เครื่องนิ่มครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ อ่า ระบบหาง ระบบไฮดรอลิกนะครับ สมบูรณ์ อ่า ขึ้นลงปกตินะครับ หางไว ใบมีดไวครับ ขึ้นลงไวนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด สาม สูบนะครับ Direct Injection ครับ ของ Alco Wheel ขับเคลื่อน สี่ ล้อครับ ระบบเป็น แปด เกียร์เดินหน้านะครับ แปด เกียร์ถอยนะครับ นี่ครับ เดินหน้าถอยหลังเร็วนะครับ เราสามารถเข้าเกียร์ได้นะครับ โดยที่รถไม่ต้องหยุดจอดนิ่งนะครับ ไม่ใช่แบบ torque นะครับ torque ก็คือไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ อันนี้คือต้องเหยียบคลัตช์นะครับ เป็นคลัตช์แบบแห้งนะครับ สี่สิบ แรงม้านะครับ อ่ะ ไถไปครับ ไถไปนะครับ ดันกลับเหมือนเดิมนะครับ อ่า ดูระบบหน้างานจริงครับ เป็นการทดสอบนะครับ อ่า ย่อมๆนะครับ ให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ต้องรีบเลย สวยๆแบบนี้อยู่ไม่นานครับ เพราะว่ารถบิ้ว รถปรับสภาพช่วงนี้ฝนตกแล้วใครก็หารถนะครับ อย่าทิ้งไว้นานนะครับ ถ้าสนใจคันนี้ชอบจับจองได้เลยครับ เงื่อนไขมัดจำเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ อ่า หรือว่าท่านใดที่อ่าอยากมาดูรถ อยากมาลองรถก่อน ก็ต้องรีบเข้ามาดูนะครับ ต้องรีบเข้ามาลองนะครับ เพราะว่าสวยๆแบบนี้นะครับ มีไม่กี่คันนะครับ มีไม่กี่คัน แล้วก็คันนี้บอกเลยครับว่าใบมีดใหม่นะครับ แค่ใบมีดหน้าเนี่ยมูลค่าก็เกือบ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทแล้วนะครับ การเก็บงานของรถคันนี้นะครับ ไม่น้อยกว่า เจ็ดหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับ รวมทั้งใบมีดหน้าด้วยนะครับ ที่เราจัดออปชั่นใส่ไปให้เต็มๆนะครับ แต่ว่าเราไม่มีดาวนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถเดินทางมาดูสินค้ากันได้นะครับอ่ะดันไปไถกลับดูพละกำลังเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูเพลาฝั่งท้ายวิดีโอกันบ้างนะครับ ตัวนี้เพลาเต็มๆนะครับ เราเช็คใหม่เรียบร้อยนะครับ อ่านะครับ เพลาท้ายหมุนทำงานปกติครับ ชั่วโมงการทำงานความร้อนขึ้นปกตินะครับ เดี๋ยวทีนี้นะครับ เรามาดูน้ำหม้อน้ำมาดูเครื่องยนต์ครับ ตัวนี้ไฟตาหน้ากระจังหน้าพวกนี้นะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ แบตเตอรี่ก็ใหม่ครับ น้ำนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมแถมท่อซิ่งนะครับ ปลายไดให้ด้วยนะครับ อีกหนึ่งใบนะครับ ดูเครื่องครับ คันนี้เดิมๆนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยรื้อครับ เครื่องเดิมจากศูนย์จากโรงงานเลยนะครับ ไม่มีหลวมไม่มีไอครับ ชัดเจนนะครับ ชัดเจนทุกจุดนะครับ ร้านเรารีวิวรถนะครับ ทดสอบระบบหน้างานจริงนะครับ ให้กับลูกค้าได้ชมกัน ไม่ใช่แค่วิ่งบนลานปูนครับ วิ่งไปวิ่งมาดูไม่รู้เรื่องครับ ดูแบบนี้นะครับ ชัดเจนนะครับ ลูกค้าสามารถฟันธงตัดสินใจได้เลยครับ รถเราดีจริงนะครับ ตรงปกตามรีวิวแน่นอนนะครับ ตรงปกไม่มีจกตาครับ ตรงนี้สวยๆ เช็คพร้อมใช้ที่ณัฐแทรกเตอร์นะครับ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ขอบคุณครับ